ของแม่ไม่เห็น
สวัสดีครับ
ของแม่ไม่เห็นถอยนิดนึง
ผมต้นฮักกกอกนะครับ
เหรอ
นี่นะครับ ก็
มันต้องยกเก้าอี้ไปทางนู้นอีกนิดหนึ่ง
วันนี้นะครับ พระก็มาบิณฑบาตแล้ว
เหรอ ยก
ไปถอยไป
นะครับ มาใส่บาตรกันนะครับ
มาเสือมายกยกยก
ไป ตรงนี้
นะครับ ผม
เราก็ตั้งเรียงกันไง
เลื่อนหน้าไปหน่อยนึง
อ่ะแม่ถอยมา มันจะได้เห็น โอเคเสือเห็นยัง
จะบ้าเฮย
โอเค
เห็นแล้วไหมเสือ
ชัดแล้วชัดแล้ว
เออชัดแล้วก็พระมาแล้วก็มากุ้มทำอย่างนี้แหละ
นี่นะครับ พระมาแล้วนะครับ ตอนนี้
อืม
สวัสดีครับ
ใส่บาตรกันแต่เช้า
พี่นาพรีเซนเตอร์สินค้าให้ดูหน่อย อะไร ใจไม่ออกใส่อันนี้นะเออจนอันจะเวียนตาย
อืม อ๋อ จะให้ขายอะไรคะกระเป๋าสาธุค่ะ
จะตายก่อนโควิด
เอออุ้ยตายโควิดหล่อนสงสัยตาย
หายใจไม่ออก
สาธุค่ะ
หายใจไม่ออก
คนไทยยังไอ้คนไทยยังสวยเลยอ่ะ
โอ้โห ดีเขาทันเหตุการณ์ เราต้องใช้รถแบบนี้
ด้วยเตาแห้ง
เราต้องใช้รถแบบนี้ ต้องซื้อรถแบบนี้ใช่ไหมถึงจะทันเหตุการณ์
นี่นะครับก็ตาชาญก็มาแล้วนะครับนี่แม่คำใสนะครับ
ก็จะเป็นเลยข่าวสามมิติ
ใช่
ข่าวสามมิติใช่ฮะเงียบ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 อยู่กับพ่อแล้วเงียบดูเขาจะบาดก่อน
ที่มาได้
นี่นะครับ
เงียบ
แม่
ผม
ตาชาญสวัสดีครับตาชาญครับ นี่ครับก็ยูทูบเบอร์ก็มาใส่บาตรกัน
ข้าวของข้าวของที่ผมต้องใส่บาตร
ทุกเช้านะครับมากบ้างน้อยบ้างก็
ไม่เหลือวิ่งไปหมดนะหาไม่เจอต้องที่บ้าน
เป็นปกตินะครับ ของหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ
มาแล้วตา ตาสวัสดีค่ะ
มาอยู่
คุณจิมมี่มา
นะครับผม
ลุงจิมมี่มาก็จะให้เสริมบุญอีกฉลองรถใหม่
พี่นี่จ๋าลูก
ต้องต้องเปลี่ยนมุมกล้องมันบังครับมาผม
เออสงสัยเราต้องหาแบบนี้มันสักครั้งแล้วแหละเราจะได้ทันเหตุการณ์ เช้าเช้าขับไปยังกกตูมถึงกกอก
ได้
เออ นี่
นี่เลย
อาจารย์สมบัติ
นี่วืดวืดวืดแต่เศร้า
ไปส่ง แตก
ตาตา
โอเคถึงเลยตา
แต่ว่าหัวไรนะเจ้าเจ้าหัวรู้เจ้าหัวเอาหัวออก
ตาว่างไปก่อน เดี๋ยวผมจัดการให้
เดี๋ยว
ตั้งเลย ครับ
อันนี้นะไปส่งสะพาน
ครับ
เจ้าได้รถไหม
โอ้ยคำพูดแล้วบัดนี้
นะ คำคูณคำคูณทำบุญน้ำกัน
ครับ
อืม
อันนี้เป็นน้ำพริกเจนะพระอาจารย์ค่ะน้ำพริกเจ
อ่าตอนนี้ก็ฉลองบุญเลยนะครับ เอารถใส่วัดตาหารไปส่งวัด
นี่นะครับ
โอ้
นี่นะครับ พี่แอนเชนแอลและพี่หนูนา Channel นะครับ ก็ใส่บาตรนะครับ พี่หนูนา Channel ก็ใส่บาตรด้วยนะครับ
เดี๋ยวอันนี้เอาไปใส่รถลุงนี่เด้ออันนั้นเอาใส่รถ
นี่นะครับ พอมาต่อยก็ใช้ใส่บาตรด้วยนะครับแต่เช้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปูเด้อ
นะครับ
เอาว่างไปโต๊ะก่อนปะ
เดี๋ยวลื่นลื่น
เอาออกแล้วบ้างไปโต๊ะเดี๋ยวมาเก็บให้
ลื่น ลื่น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 รับรับรับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นปูลงปูลงปูตรงนั้นลงปูตรงนั้นปูนสาธุ
แล้วผมจะเลื่อนบอกเป็นไหมผมยังทำอะไรไม่เป็นเลย
รถอันนี้มาแต่เช้าเถอะวะ
แม่สวัสดีค่ะแม่จำลองแม่สวัสดีค่ะ
รถใหม่
นี่นะครับ พี่นายโพธิก็มาด้วยนะครับ
สาธุสาธุด้วยกันนะคะ FC เนาะสาธุค่ะพี่มันแมมสวัสดีค่ะ สาธุสาธุค่ะ
บ่
นี่นะครับตาชาญก็จะฉลองรถใหม่นะครับ
เอาละทีนี้ตาชาญเอา
แม่สวัสดีค่ะ
ไม่ตาชาญบอกเป็นต้องเป็น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยหนูนานี่ไปหาเห็ด
เนี่ย
อ่ะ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 
อยู่นี่
อยากไปอะแม่
โอ
เห็ด
นี่นะคะบรร้ยากาศ
จะทำไง
เห็ดปวกออก
เอาละตาชาญ
นี่นะคะ
ไปเลยแม่จัด
ว่าเป็นต้องเป็นสิ
เอา
ไหนทำยังไงอะ
คุณตาชาญกำลังสอน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจ้าชาย
เออลุงจิมมี่นะคะ ลุงจิมมี่เลื่อนเบาะรถไม่เป็น
มาเดี๋ยวผมทำให้
เอาไหลไหลไหลเอาเอาใจจำนองกันทั้งถีบทั้งยันหมดเอา
ครับผม
เอา
เอา
เอาดูแม่
โอ้
เอา
ดูแม่
เอาเอา
โอ้ย ดูแม่คอย
เอา
รถอันนี้เบิ่งทรงคือจะพังว่ะ
นี่นะ
เอา
ไม่พังไม่พัง
โอ้โห
นี่นะคะ
ครบยังตา
ฮะ
ครบยัง
ครบแล้ว
ไปเลยนี่
อ้าว
โอ้ยัง
นี่นะคะคือภาพบรรยากาศยามเช้า
ยังไงก็วิ่งทันอีแท็กนั่น
มันจะตก
ข้างหลังเด้ตาเบาะ
ๆนี่นะคะเออ
จะตกหรือเปล่านี่
ตะแกรงหลังอะเด้
นี่นะคะ นี่นะคะ
มันต้องมี โอ้ตะกร้าแบบตาชาญอ่ะดีเลย
โอ้ต้องมีตะกร้าบ่
ตะกร้าใหญ่ๆกว่านี้
อืม
นี่มันพระสององค์ก็
หน่อยนึงอันนี้ตะกร้ามันเล็กเกิน
อ่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อตะกร้าเด้อ
เลยเยอะ
เนี่ยคุณเขาซื้อ
เนี่ยนี่
เดี๋ยวไปเอาตะกร้าบ้านใครก็ได้มั้งอยู่แถวนี้
ให้เราก็จะไปตีเขาดิ
ไม่ผมพูดถึงตะกร้
เฮ้ย
นี่
า
เอาใครอยาก
นะครับ
ไม่ได้ตีหรอก
ทำบุญเอาตะกร้ามาเด้อ
อุ้ย
เขาก็
นี่นะครับ
โทษค่ะโทษค่ะ
อยากเอาอันนั้นเนาะ
อุ้ยหมอกสวยมากหลังบ้านลุง
อ้าว
หมอกสวยมากเลยอะ
นี่นะครับ
ข้างล่างแต่ว่า
ก็
ได้อยู่ข้างล่าง
เวลา
คลิปนี้นะครับ
ก็ยัด
ก็ขอจบไว้แต่เพียง
มันเวลานั้นมันจะ
อ่าดูคุณตา
เท่านี้นะครับ
ทีเดียว
เนาะใส่
สวัสดีนะ
ของเวลาใช้
เสื้อสวย
ครับ
แล้วนั่งครับครับ
มาก ค่ะนะคะ คุณตาก็จะเอาอาหาร
ไป
นะคะไป.